สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปอบุญสะอาดครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาชมเจ้า XLT เกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 902,000 บาทนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้รับหน้าร้อนเลยนะครับโปรโมชั่นรับหน้าร้อนนะครับสีแดงๆแบบนี้แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับราวเริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาทครับผม ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมกันนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่ผมนำมาเสนอให้กับทุกท่านนะครับและเพจ Facebook นะครับ Ford โปรโมชั่นจัดเต็ม by ตังเม เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราเริ่มจากทางด้านหน้าก่อนนะครับตัวนี้นะครับเจ้า XLT Gear Auto คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 2,200 cc นะครับ160 แรงม้าแรงบิดที่ 385 นิวตันเมตรนะครับพร้อมเทอร์โบแปรผันนะครับและก็ยังเป็นพวงมาลัยระบบไฟฟ้านะครับแบบ e-pass นะครับให้ความแม่นยำสูงนะครับฝากระโปรงด้านหน้าครับติดตั้งสกู๊ปฝากระโปรงบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตนะครับตัวนี้ทำสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับผมเพื่อให้ดูมีความโดดเด่นและมีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับโลโก้นะครับเราทำเป็นสีแดงให้นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโลโก้รูปแรดนะครับผมมาพร้อมอะคริลิกนะครับตัวหนังสือคำว่า Ranger สีดำเงาแบบนี้นะครับทำให้หน้ารถดูโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะครับชุดกันชนและกระจังหน้าครับตัวนี้บานใหญ่ๆแบบนี้แต่ต้องเป็น F150 Spider แน่นอนนะครับสีดำด้านครับมาพร้อมฟอนต์ตัวหนังสือ FORD ตัวขอบสีแดงนะครับให้ดูตัดกับสีดำด้านนะครับดูโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะครับกันแคร้งตัวนี้ทำเป็นสีบรอนซ์นะครับสามารถเลือกสีได้นะครับสีแดงสีดำหรือสีบรอนซ์นะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของเขานะครับชุด F150 นะครับเป็นไฟนะครับ Daylight รูปตัว C นะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ XLT เรามีให้อยู่แล้วนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในยามฝนตกหนักนะครับหรือยามค่ำคืนนะครับแสงสว่างไม่เพียงพออย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเราอัปเกรดจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟมัสแตงนะครับพร้อมสเต็ปการวิ่ง4สเต็ปนะครับผมพร้อมด้วยวงแหวนนะครับเราเปลี่ยนวงแหวนเป็นสีขาวนะครับเพื่อเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนนะครับขณะที่รถวิ่งอยู่นะครับมาต่อในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับเราติดตั้งคิ้วขนาด6นิ้วนะครับติดด้วยกาว 3M พร้อมซีลซิลิโคนนะครับเพื่อทนทานต่อการใช้งานนะครับส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับเราใช้เป็นน็อตนะครับยึดเข้ากับจุดยึดของเดิมนะครับโดยไม่ทำการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับตัวนี้สามารถเลือกลายได้นะครับว่าชอบลายไหนนะครับมาพร้อมยาง Monster AT3 นะครับเป็นยาง All Terrain นะครับหน้ายางอยู่ที่ 265 70 16 นะครับตัวนี้พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะครับครอบแก้มให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าของเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือจะเป็นสีโครเมียมนะครับครอบเป็นสีดำด้านนะครับทำให้ดูดุดันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อรับกับตัวกระจกมองข้างครับผมและก็พวกมือเปิดพวกนี้นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างครับอัปเกรดเป็นไฟ LED พร้อมสเต็ปการวิ่งนะครับผมเบ้ามือเปิดครับตัวนี้เราติดตั้งเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมโลโก้ Ranger สีแดงนะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวรถและก็รับกับตัวมือเปิดสีดำเงาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับป้องกันริ้วรอยขณะที่เราเปิดรถได้ดีเลยนะครับราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถนะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีดำหรือสีบลอนด์นะครับ ฟิล์มกรองแสงเป็นแบรนด์ Ultimate นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ทนความร้อนทนแสง UV ได้ดีครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มของฟิล์มได้นะครับ สติกเกอร์ครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกลายเป็นลาย Raptor นะครับ ติดตั้งตั้งแต่ท้ายรถจนถึงหน้ารถเลยนะครับ ดูโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของตัวสติกเกอร์นี้นะครับ เราสามารถออกแบบได้เองนะครับ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรานะครับ ในส่วนของด้านท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้ง roll bar ทรงแขนยาวนะครับ เป็นงานของ Outlander นะครับทำสีด้วย powder coat ครับ ป้องกันรอยขีดข่วนทนทานต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวนี้ และก็ยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้อีกด้วยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันครับ ตัวนี้ติดตั้งเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ match กับตัว roll bar แล้วก็คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วของเรานะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายรถ เรามาต่อที่ด้านของท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งเป็นไฟ LED นะครับ พร้อมโคม smoke นะครับ ตัวนี้ดูโดดเด่นดูมีลูกเล่นขึ้นเยอะเลยไหมครับ เพื่อให้มารับกับตัวนะครับ เบ้ามือเปิดที่เป็นท้ายดาบนะครับทำให้ท้ายรถดูโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นนะครับกันชนเหล็กครับตัวนี้เป็นงานของ Outlander นะครับพร้อมห่วงโอเมก้าลากจูงนะครับมาพร้อมหัวบอลสำหรับลากจูงนะครับลากพ่วงนะครับ ตัวนี้เรามีติดตั้งให้ด้วยนะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับเราติดเพิ่มให้ที่กันชนนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนขณะถอยรถได้นะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้เราทำการย้ายจากกันชนเดิมนะครับ มาติดตั้งให้กับเจ้ากันชนเหล็กตัวนี้ด้วยนะครับ อะไหล่ของเดิมนะครับ ชิ้นส่วนที่เราถอดออกนะครับ เราคืนให้กับลูกค้าทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ครบเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นร้อนแรงนะครับ รับหน้าร้อนนี้นะครับ แต่งเต็มๆแบบนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 12,000 บาท ท่านใดนะครับอยากสอบถามแคมเปญเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ทางด้านล่างครับ หรือโทรด่วน 089-666-1542 ช่องทางเพจ Facebook นะครับ Ford โปรโมชั่นจัดเต็ม by ตังเม วันนี้นะครับผมปอบุญสะอาดนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วติดตามดูนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะนำรถรุ่นไหนนะครับ มาแต่งให้ท่านได้ชมอีกนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ